พี่เขานั่งทำอะไรกันตรงนั้น การถอนวัชพืชแบบนี้นะครับ จะต้องใช้ความใส่ใจ เบนิฮารุกะหวานหนึบหนับมันจะมีวัชพืชครับที่มาแย่งสารอาหารของน้องเราครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคนโอ้โหแสงแดดแรงมากตาหลีเลยนะครับผมมาดูกันครับว่าการปลูกมันหวานญี่ปุ่นให้ปลอดภัย เรากำจัดวัชพืชกันยังไง ไปดูครับ นี่ก็จะเป็นไร่มันหวานญี่ปุ่นเบนิฮารุกะนะครับ เป็นน้องเล็กของเรานะครับ ซึ่งน้องเล็กของเราเนี่ยต้องการสารอาหารและแร่ธาตุเยอะมากๆ แต่ปัญหาคือมันจะมีวัชพืชครับที่มาแย่งสารอาหารของน้องเราครับ ตัวนี้เบนิฮารุกะหวานหนึบหนับคาราเมลเคลือบผิวครับ ใครยังไม่เคยชิมไปลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ๆคนงานเขาทำกันยังไง นี่ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีวัชพืชเห็นไหมครับ มาค่อยๆขึ้นมาครับ ค่อยๆขึ้นมา เต็มไปหมดเลยเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกับมันหวานญี่ปุ่นของเรา แต่มันมีการจัดการยังไง ไร่แดงสะอาดจัดการยังไงครับ มาดูครับ นี่คือร่องรอย ร่องรอยครับ ร่องรอยการจัดการ มาดูครับพี่ๆเขานั่งทำอะไรกันตรงนั้น นี่ครับก็จะเป็นวิธีการจัดการกับวัชพืชของไร่แดงสะอาดนะครับ จะเห็นได้ว่าเราดูแลทีละต้นทีละยอดเลยนะครับ ผมเห็นไหมพี่ๆก็จะใช้วิธีการใช้มือนะครับ ดึงหญ้าออกมาเลยนะครับ วิธีนี้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ เจ็บขาเจ็บเข่านิดนึง ก็ฝากแม่ๆนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคนงานของเราด้วยนะครับ พี่ๆคนงานเนี่ยเล่น Facebook มาเห็นจะได้ชื่นใจและมีแรงทำงานกันต่อไปนะครับ ซึ่งการถอนวัชพืชแบบนี้นะครับจะต้องใช้ความใส่ใจและความประณีตมากๆ เพราะว่าการที่เราถอนออกมานะครับ รากของวัชพืชไม่ได้ออกมาด้วย อาจจะทำให้เติบโตใหม่และรบกวนมันหวานของเราครับ ครับนี่คือวิธีการจัดการวัชพืชของไร่แดงสะอาดนะครับ หวังว่าพี่ๆคงจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ว่ามันหวานที่เราทานเนี่ยมีความปลอดภัย และใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ไปเที่ยวในไร่ ไปดูขั้นตอนวิธีการปลูกมันหวานทำมันหวานทำยังไง ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ จนไปถึงส่งให้พี่ๆเนี่ยทำยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ